สาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์โพสท่ายืนล้างจาน แฟนๆแอบสังเกต เอ๊ะ หรือว่าภาพนี้เหมือนจะมีข่าวดีนะจ๊ะเนี่ย หลังจากที่สาวติ๊กเทพิทักษ์หรือที่รู้จักกันในนามติ๊กบิ๊กบราเธอร์ภรรยาสาวของพระเอกหนุ่มศรรามเทพิทักษ์ได้เคยประกาศไว้ว่าเตรียมมีน้องให้ลูกสาวอย่างน้องวีจิไปเมื่อไม่นานมานี้ค่ะล่าสุดแม่ติ๊กได้โพสต์ภาพยืนล้างจานที่บ้านในชุดสุดเซ็กซี่มาพร้อมกับแคปชั่นล้างจานกรุบกริบชีวิตแม่ Work at home รักทุกคนนะคะ รักมากที่สุดคือศรราม พร้อมกับบอกว่า ฮิวเขินจังเลยไปนอนละท่ามกลางแฟนคลับต่างเชียร์ว่าเอ๊ะคืนนี้ น่าจะมีน้องชายของวีจิมาแน่เลยนะจ๊ะ และมากไปกว่านั้นแฟนๆแอบสังเกตด้วยค่ะว่าแม่ติ๊กเขาดูอวบอั่นขึ้นมา จนเกิดข้อสงสัยว่าคุณแม่ได้น้องอีกไหมคะ ดูอวบขึ้นนะจ๊ะเนี่ย งานนี้จะมีข่าวดีหรือไม่ก็สามารถ รอติดตามชมกันได้ค่ะ หากมีความเคลื่อนไหวเราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับฟังก่อนใครอย่างแน่นอนค่ะ